นี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลย นี่ก่อน ลูกใหญ่ นี่ลูกใหญ่มากเลย อันไหนที่สุกแล้วเขาจะเด็ดง่ายมากเลย ปุ๊บ ปุ๊บ อันไหนที่สุกแล้วก็จะ เดี๋ยวลูกแดงๆก็เอาไว้ก่อนยังไม่เก็บ ลูกใหญ่มาก ใส่ไว้ก่อน นี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่หวานค่ะหวานอร่อยมากเลย จะมีลูกดำอยู่ ก็จะสุกไม่เท่ากันเนาะ นี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลย นี่ก่อน นี่ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ยดูพวงนี้พวงนี้สุกเยอะ นี่ด้วยเดี๋ยวลองเอาไปกินดู ได้เปรี้ยวๆ เปรี้ยวอมหวาน ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บแบล็คเบอร์รี่ต่อค่ะ นี่ค่ะได้เยอะเลยค่ะ ได้เยอะเลย ลูกใหญ่มาก ใส่ไว้ก่อน นี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่หวานค่ะ ลูกใหญ่มาก ใส่ไว้ก่อน นี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่หวานค่ะ ลูกใหญ่มาก ใส่ไว้ก่อน นี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่หวานค่ะ อันไหนที่สุกแล้วก็จะ สีแดงๆนี่ก็อีกสัก 2-3 วันก็ดำแล้วค่ะ ดำแล้วเราก็สามารถเก็บได้นี่ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ยดูพวงนี้พวงนี้สุกเยอะ อันไหนที่สุกแล้วเขาจะเด็ดง่ายมากเลย ปุ๊บ ปุ๊บ ลูกใหญ่มาก ใส่ไว้ก่อน นี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่หวานค่ะที่เริ่มจะสุกแล้ว เราจะมาเก็บกัน ถ้าเป็นสีดำๆนี่คือสุกแล้วนะคะ เก็บได้ นี่ แต่ลูกใหญ่ๆเลย นี่ก่อน ลูกใหญ่ๆทางนั้นเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันนี้ก็เดี๋ยวลองเอาไปกินดูนะ ออกแดงออกดำลูกใหญ่ๆทางนั้นเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันไหนที่สุกแล้วเขาจะเด็ดง่ายมากเลย ปุ๊บ ปุ๊บ สีแดงๆนี่ก็อีกสัก 2-3 วันก็ดำแล้วค่ะ ดำแล้วเราก็สามารถเก็บได้ สวัสดีค่ะ เช้านี้เราจะมาเก็บ แบล็คเบอร์รี่กันนะคะ นี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่ เปรี้ยวอมหวาน อันไหนที่สุกแล้วก็จะ หวานอร่อยมากเลย จะมีลูกดำอยู่ ก็จะสุกไม่เท่ากันเนาะ ปลูกเองกินเองอร่อยเอง <laughs> นี่ค่ะ อุ้ยนี่ แต่ลูกใหญ่ๆเลย นี่ก่อน สีแดงๆนี่ก็อีกสัก 2-3 วันก็ดำแล้วค่ะ ดำแล้วเราก็สามารถเก็บได้ ปลูกเองกินเองอร่อยเอง <laughs> นี่ค่ะ บาย เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บแบล็คเบอร์รี่ต่อค่ะ นี่ค่ะได้เยอะเลยค่ะ ได้เยอะ อันไหนที่สุกแล้วก็จะ ลูกใหญ่มาก สวัสดีค่ะ เช้านี้เราจะมาเก็บ แบล็คเบอร์รี่กันนะคะ นี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่ อันไหนที่สุกแล้วก็จะ มีอีกไหมมีอีกไหม ค่ะบาย บาย เปรี้ยวอมหวาน สวัสดีค่ะ เช้านี้เราจะมาเก็บ แบล็คเบอร์รี่กันนะคะ นี่ค่ะแบล็คเบอร์รี่ ลูกใหญ่ นี่ลูกใหญ่มากเลย มีอีกไหมมีอีกไหม ค่ะอุ้ยลูกนี้ใหญ่มาก ก็จะสีดำๆแล้วก็หวานอร่อย อันไหนสีแดงก็คือยังเปรี้ยวอยู่ มีอีกไหมมีอีกไหม ค่ะนี่ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ยดูพวงนี้พวงนี้สุกเยอะ สีแดงๆนี่ก็อีกสัก 2-3 วันก็ดำแล้วค่ะ ดำแล้วเราก็สามารถเก็บได้ ลูกใหญ่มาก เปรี้ยวอมหวาน สีแดงๆนี่ก็อีกสัก 2-3 วันก็ดำแล้วค่ะ ดำแล้วเราก็สามารถเก็บได้ ปลูกเองกินเองอร่อยเอง <laughs> นี่ค่ะ บาย บาย สวัสดีค่ะ เช้านี้เราจะมาเก็บ แบล็คเบอร์รี่กันนะคะ นี่ค่ะแบล็คเบอร์รี่หวานอร่อยมากเลย จะมีลูกดำอยู่ ก็จะสุกไม่เท่ากันเนาะ สีแดงๆนี่ก็อีกสัก 2-3 วันก็ดำแล้วค่ะ ดำแล้วเราก็สามารถเก็บได้ อันไหนที่สุกแล้วเขาจะเด็ดง่ายมากเลย ปุ๊บ ปุ๊บ มีอีกไหมมีอีกไหม ค่ะ อันไหนที่สุกแล้วเขาจะเด็ดง่ายมากเลย ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ยดูพวงนี้พวงนี้สุกเยอะ อันไหนที่สุกแล้วเขาจะเด็ดง่ายมากเลย ปุ๊บ ปุ๊บ เปรี้ยวอมหวาน ลูกใหญ่มาก ใส่ไว้ก่อน นี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่หวานค่ะหวานอร่อยมากเลย จะมีลูกดำอยู่ ก็จะสุกไม่เท่ากันเนาะ นี่ด้วยเดี๋ยวลองเอาไปกินดูได้เปรี้ยวๆ มีอีกไหมมีอีกไหม ค่ะอุ้ยลูกนี้ใหญ่มาก